นะก็หรือปูด
เออ
เออ
อันนี้เขมรเถียงกันเองเนอะนี่เขมรเถียงกันเองอ่ะเอาใหม่สิอ่ะ
อ่ะ
อ่ะปูดโดง
แต่ปูดดอง
เออแปลว่าอะไร
ภาษาไทยแปลว่า บีบกะทิ
แล้วขูดมะพร้าว
ก็ดง
อืม
เออ
แล้วข้าวโพด
ปูด ปูดปูดข้าวโพดปูด
อ่า ข้าวโพดปูด
ปูด
ปูด
จ้าปูดปูด
ปูด
แม่
แล้วขูดมะพร้าว
ก็ดง
บีบมะพร้าว
ปูดปูดกับปูดเซงคะเนีย
โหงับอันจอเลยเนาะเขมรแท้ๆยังงงอ่ะเอาเออ
เออพี่เมงพูด
พูดไม่ถูกเนาะเออ
เออไม่ถูก
โอ้งอกำ
ภาษาไทยต้องเรียนให้ครบ
<laughs> ภาษาเขมรต้องเรียนให้ครบอืม
เอามา
อันนี้อันนี้สามอันมันมันมันอันคล้ายๆกันนะ
จ้าปูด
ปูดแปลว่า บีบต่อไปข้าวโพด
เนี่ยปูด
โอ้มันก็เหมือนกันเองอ่ะ
แต่ไม่เหมือน
มันไม่เหมือนยังไงเอา
ไม่เหมือน
เอาปูปูดที่แปลว่าบีบไหมสิอ่ะ
เนี่ย ปูด
เออ
ปูดปูดปูดดอง
เออเอาแล้วข้าวโพด
ปูด ปูดปูดเอา
<laughs> มันเหมือนตัวใหญ่
เย้ไม่เหมือน
เอาเอาใหม่สิเอา
เย้
ยายมาทางนี้สิ
ไม่เหมือน
ยายมาทางนี้เอาหยีมันไม่เหมือนยังไงเอาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คนดูเขาตัดสินใจเด้อ
เออ
เออเอาหนึ่งสอง
เน่
บีบเขาบีบมะพร้าว
ปูปูด
ปูด
จ้า
เอ่อข้าวโพด
ปูด ปูดปูดแม่นะอย่าเก เออปูดสแนปเบอร์เน่ ปูด ปูดปูด
อ่ะ
เจ็ด
บีบมะพร้าว
จ้าปูด
โดง
ดง
อ่ะปูดโดงแล้วข้าวโพด
ปูด มือพี่แม่ อันนี้มันมันมันคล้ายแต่ว่าสระมันมันเหมือนกัน
อ่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงมันจะถึงอย่างนี้แล้วอ่ะมันไม่เหมือนกันตรงไหนอ่ะ
ฮะ
เอาเอายายเป็นเขมรยายต้องอธิบายเพราะว่าไม่งงมากเลยก็มันมันมันปูดเหมือนกันเอง
เออคืออ่ะเนี่ยปูด
เออ
ปูดเวียปอปลา ปูดกับปอปลาแต่
เออ
มันสระเหมือนกันไหมล่ะ
<laughs>
พี่เม้ง
ยายมันแตกต่างกันตรงไหนอ่ะ ฮะ
เนาะ ทำ
เอาข้าวโพด
เออ
ก็ปูด
ปูดปูดใช้คำปูดปูดปูด
เออ
เออเออปูด
ข้าวโพดก็ปูด
พี่พิมพ์
อันนี้บีบบีบบีบมะบีบมะพร้าว
เออ ปูดปูดกับปูดคือจะเหมือนกันที่ไหน
เดี๋ยวคนดูตัดสินเนอะ
เออ
ว่ามันเหมือนกันตรงไหนแล้วก็ <laughs> เขมร โอ้เขมรงงมากเลยเนี่ย
เมงใช้คำ เมียแต่ปูดปูดหนูนุ่งให้พี่เมงหนูเดี๋ยวใส่จุดเพลงโต
อ๋อ เอาชัดๆอีกหนึ่งรอบสิ ขอชัดๆ มันแตกต่างกันตรงไหนเนอะเดี๋ยวคนดูเขาจะฟังเอาเนอะคนดูเขาจะฟังว่า
อืม
อันนี้อ่ะ บีบมะพร้าว
เออปูด
เออ
ปูด
บีบมะพร้าว
ปูดดง
เออ ข้าวโพด
ปูด ปูด
อ๋อ ข้าวโพดมันจะต้องยาวกว่านี้นิดนึงเป็นปูด
จ้า
แต่ถ้าเป็นบีบมะพร้าวจะเป็นปูด
จ้า
อ๋อ สั้นกับยาว ใช่ไหมยาย
จ้า
โอเค โอเค เดี๋ยวยายจะมาอธิบายใหม่อีกเนอะแม่เว้ยคอมเมนต์ยังมึนอ่ะ